ห้า เรื่องโกหกระดับโลกที่หลอกผู้คนได้แยบยลสุดๆ หนึ่ง ตุ๊กตานักแข่งหมากรุก ตุ๊กตาจักรกลเดอะเติร์กถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โดยวิศวกรชาวฮังการี Wolfgang von Kempelen เพื่อสร้างความประทับใจในการเข้าเฝ้าสมเด็จพระจักรพรรดินี Maria Theresa แห่งออสเตรีย โดยแคมเปเลนกล่าวว่า ตุ๊กตากลตัวนี้มีลักษณะสุดพิเศษ คือมันมีความคิดเป็นของตนเองและสามารถเดินหมากรุกเองได้ ผลปรากฏว่ามันสามารถเล่นหมากรุกได้จริง และยังเล่นได้เก่งมากอีกด้วย โดยเดอะเติร์กสามารถเอาชนะผู้ท้าชิงได้เป็นส่วนใหญ่ โดยความน่าทึ่งของมันทำให้มันถูกนำไปจัดแสดงโชว์อย่างที่ต่างๆ ทั่วทั้งทวีปยุโรปและอเมริกาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลายาวนานกว่า แปดสิบสี่ ปี และทุกคนก็เชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้มีชีวิต มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่แล้วความลับก็ต้องถูกเปิดเผยเพราะเกิดเหตุไฟไหม้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ จึงทราบว่าที่เดอะเติร์กสามารถเล่นหมากรุกได้เก่งราวกับมีชีวิตนั้น จริงๆแล้วถูกควบคุมโดยนักเล่นหมากรุกระดับเซียนแห่งยุคหลายคน ซึ่งซ่อนอยู่ภายใต้โต๊ะเล่นหมากรุกที่ถูกออกแบบวางกลไกมาเป็นพิเศษ ตลอดช่วงระยะเวลาที่มันถูกจัดแสดง สอง ฟิล์มภาพยนตร์การผ่าตัดมนุษย์ต่างดาว เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เมื่อผู้สร้างภาพยนตร์เรซานติลี่ได้นำฟิล์มภาพยนตร์การผ่าตัดมนุษย์ต่างดาว มาเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับทราบ โดยเขาอ้างว่าได้ซื้อฟิล์มภาพยนตร์ขาวดำขนาด สิบหก มิลลิเมตร มีความยาวกว่า สิบเจ็ด นาที จากช่างภาพของกองทัพ ซึ่งเนื้อหาภาพยนตร์เป็นภาพผ่าตัดซากมนุษย์ต่างดาว โดยซานติลี่ได้อ้างว่ามนุษย์ต่างดาวนี้คือตนเดียวกับที่มากับจานบินในเหตุการณ์การจานบินตกที่รอสเวลล์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งภาพยนตร์ชุดนี้ได้ถูกนำมาออกอากาศตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆ จนเริ่มมีคนสงสัยว่าฟิล์มนี้จะเป็นของจริงหรือเปล่า เพราะในนั้นไม่เห็นแม้กระทั่งอวัยวะภายในของมนุษย์ต่างดาว จนกระทั่งในปี สองพันหก เรก็ออกมารับสารภาพว่าฟิล์มภาพยนตร์นี้เป็นของปลอม แม้ว่าเรจะยอมรับว่าภาพยนตร์นี้เป็นของปลอมแล้วก็ตามแต่ ภาพยนตร์ผ่าตัดมนุษย์ต่างดาวก็กลายเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักทฤษฏีสมคบคิด นวนิยายและสื่อต่างๆอีกมากมายไปแล้ว สาม ยักษ์แห่งคาร์ดิฟ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า บริเวณคาร์ดิฟ นครนิวยอร์ก มีคนงานสองคนขุดพบร่างหินยักษ์ ภายในฟาร์มของวิลเลียมนิวเวล หลังจากนั้นคนงานทั้งสองจึงประกาศข่าวออกไปว่า เขาเป็นคนค้นพบยักษ์ จนกลายเป็นข่าวใหญ่โตที่โด่งดังเป็นอย่างมาก หลังจากเรื่องที่โด่งดัง บานัม หนึ่งในเจ้าของโชว์แสดงแปลกๆ ก็ขอเช่าร่างหินยักษ์ด้วยเงิน หกหมื่น ดอลลาร์ แต่กลับถูกปฏิเสธ ดังนั้นบาดัมจึงสร้างรูปปั้นยักษ์เลียนแบบจนมีเรื่องฟ้องร้องกันและถูกพิจารณาคดี หลังจากนั้นความจริงก็ได้ถูกเปิดเผย ว่าความจริงแล้วร่างหินยักษ์ที่ขุดพบนั้นทำมาจากหินยิปซัมและก็ใช้น้ำกรดราดให้ดูเก่า มันถูกสร้างขึ้นโดยจอร์จฮาวพ่อค้ายาสูบชาวนิวยอร์กที่เขาตั้งใจสร้างยักษ์ปลอมขึ้นมา เนื่องจากเขาทะเลาะและมีเรื่องถกเถียงกับบาทหลวงเติร์ก เรื่องที่ยักษ์เคยอยู่บนโลกตามที่ไบเบิลระบุ และเพื่อทำให้ดูสมจริงยิ่งขึ้น เขาก็ได้จ้างคนงานขุดเจาะ ให้ทำเหมือนกับว่าขุดพบโดยบังเอิญจนเป็นที่มาของตำนานยักษ์แห่งคาดิฟที่โด่งดังเป็นอย่างมากในประวัติศาสตร์อเมริกา สี่ แฟรี่แห่งคอตติงเลย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ฟรานกริฟฟิน อายุ เก้า ปี และ Elsie Wright อายุ สิบหก ปี ทั้งสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทสนมกันมาก ทั้งคู่ชอบไปเล่นกันที่สวนท้ายหมู่บ้านกันเป็นประจำ เอลซี่ได้ไปขอยืมกล้องของพ่อไปถ่ายรูป หลังจากนั้นเมื่อพ่อเอารูปไปล้างแล้วก็พบว่า รูปแฟรี่สี่ตนกำลังเต้นอยู่รอบๆฟรานแต่ด้วยความที่พ่อรู้ว่าเอลซี่เป็นเด็กวาดเขียนเก่ง จึงคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งสองเดือนต่อมา สองสาวกลับมาขอยืมกล้องพ่ออีกครั้ง คราวนี้รูปที่ออกมาเป็นรูปของเอลเซ่นั่งเล่นกับแฟรี่ตัวเล็กสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ เมื่อมีคนนำรูปภาพทั้งหมดส่งไปให้ Sir Arthur Conan Doyle ผู้ที่ให้กำเนิดนิยายเชอร์ล็อกโฮมดูรูปภาพ เขาจึงจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านรูปถ่ายมาตรวจสอบรูปทั้งสองนี้ ซึ่งผลการตรวจสอบพบว่ารูปทั้งสองเป็นของจริง และแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โดยลี่จึงพิมพ์รูปเหล่านี้ลงในนิตยสารพร้อมเขียนบทความยืนยันว่าแฟรี่ในรูปเป็นของจริง นั่นทำให้มีคนสนใจมากมายจนเป็นเรื่องโด่งดังและถกเถียงกันเป็นอย่างมากว่าเป็นเรื่องจริงหรือหลอกลวง จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เรื่องราวทั้งหมดก็ถูกคลี่คลายเมื่อเอลซี่ในวัย หกสิบสี่ ปี ได้ให้สัมภาษณ์แก่นิตยสาร Daily Express ว่ารูปเหล่านั้นเป็นภาพที่เธอกับฟานทำปลอมขึ้นมา ทั้งสองวาดรูปของแฟรี่ลงบนกระดาษแข็ง ระบายสีและตัดออกมาติดไว้กับต้นไม้หรือพื้นเพื่อถ่ายรูป ซึ่งทั้งสองกล่าวว่าพวกเธอเพียงต้องการจะล้อเล่นเล็กน้อย แต่ภาพดันถูกส่งต่อไปยังดอลลี่ และดอลลี่ก็ประกาศเป็นเรื่องใหญ่โต จนทั้งสองไม่สามารถสารภาพออกมาได้ ห้า เนสซีแห่งล็อกเนส เนสซีหรือสัตว์ประหลาดล็อกเนสคือสิ่งมีชีวิตลึกลับชนิดหนึ่งที่เชื่อว่าอาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อกเนสแคว้นสกอตแลนด์ที่มีพยานหลายคนมองเห็น และมีภาพถ่ายจำนวนมากมายแต่เกือบทั้งหมดเป็นของปลอม ภาพถ่ายที่มีชื่อเสียงที่สุดของเนสซีถูกถ่ายโดยนายแพทย์เคนเนธวิลสัน ศัลยแพทย์ชาวอังกฤษถ่ายไว้เมื่อเดือนเมษายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ โดยภาพที่บันทึกมาได้นั้นแสดงให้เห็นเป็นรูปสัตว์คอยาวโผล่เหนือน้ำ และลำตัวที่เลือนลางอยู่ใต้ผิวน้ำซึ่งภาพนี้ก็ได้ถูกเปิดเผยไปให้สาธารณชนและผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับชมภาพนี้ ก็ได้ลงความเห็นว่า เป็นภาพถ่ายที่ดีที่สุดของเนสซีเท่าที่เคยเห็นมีมาและในไม่ช้าทะเลสาบก็คลาคล่ำไปด้วยผู้คนมากมาย ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ภาพก็ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นของหลอกลวงโดยสารคดี Discovery Communication Documentary Loch Ness จากการวิเคราะห์อย่างละเอียดก็พบว่าวัตถุที่อยู่ในภาพไม่ได้มีขนาดใหญ่อะไรมากมายแค่ สองถึงสาม ฟุตเท่านั้น ซึ่งจะเห็นได้จากระลอกในน้ำเหมือนวัตถุถูกลากจูงโดยบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นภาพเรือดำน้ำของเล่นที่ดัดแปลงให้เหมือนหัวไดโนเสาร์คอยาวมากกว่า ซึ่งก่อนที่นายแพทย์เคนเนตจะเสียชีวิตเขาก็ได้ยอมรับว่าภาพนี้เป็นของปลอมอย่างที่ได้วิเคราะห์มา โดยแรงจูงใจเป็นการแก้แค้นที่ครั้งหนึ่งเขาเคยพบรอยเท้ามอนสเตอร์แต่หลายคนบอกว่ามันคือรอยเท้าฮิปโปนั่นเอง